ฮัลโหล Good morning ค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาทำอัปเดต skincare routine ของส้มนะคะว่าในช่วงเช้าเนี่ยส้มใช้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากอย่างแรกเลยนะคะ ก็หลังจากที่ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ส้มก็จะใช้พวกสเปรย์น้ำแร่นะคะ พวก mist ต่างๆนั่นเองนะคะ อย่างช่วงนี้ก็ใช้ตัวนี้นะคะของ HUXLEY นั่นเองนะคะ นี่คือแบบใกล้จะหมดแล้วนะ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบช่วยเติมน้ำให้ผิวได้ดีมากๆเลยค่ะ คือเขาเป็น mist ที่แบบเติมความชุ่มชื้นให้ผิวดีมาก ส้มก็จะ นี่เลย ฉีดให้ทั่วหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามือโบกโบกโบกแบบนี้นะคะทุกคนให้มันซึมเข้าสู่ผิวนั่นเองนะคะ ตัวสเปรย์ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เหมือนกับผิวได้มีการเตรียมผิวก่อนที่จะบำรุงตัวอื่นๆนั่นเองนะคะ ก็นี่แหละส้มจะรอให้มันซึมเข้าสู่ผิวนะคะ ก็โบกเข้าไปนะคะ ถัดมานะคะก็จะมาลงน้ำตบกันนะคะ ส้มก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นแบรนด์เกาหลีนะคะ ทุกคนชื่อแบรนด์ว่า ohui นะ ชื่อเต็มๆเขาคือ The First Geniture Skin Softener นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวโทนเนอร์น้ำตบค่ะทุกคน texture เขาจะแบบ ไม่ข้นมากแล้วก็ไม่ถึงกับขั้นเหลวมากนะคะ แต่ว่าพอทาลงผิวแล้วอะมันช่วยทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นดีนั่นเองนะคะ ส้มก็จะถูบนมือแบบนี้นะ แล้วก็เอามาทาทั่วหน้าเลยนะคะ ลูบๆแล้วก็ ตบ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 นะคะ ให้มันแบบ ซึมเข้าผิวนะ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าใช้ดีค่ะทุกคน แล้วก็มันทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นได้ดีอ่ะ แล้วก็เวลาที่เราลง skincare ตัวต่อไปอะค่ะ มันซึมเข้าผิวได้ดีด้วย ถัดมานะคะเราก็จะมามาร์กหน้ากันค่ะทุกคน ปกตินะคะเรามาร์กหน้าเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่ะทุกคนส้มใช้เวลาน้อยมากๆ เก้าสิบ วินาทีนะคะ ก็ได้มาร์กหน้าแล้วก็ให้ผลลัพธ์นะคะ เหมือนกับการไปทำทรีทเมนต์ผิวที่คลินิกเลยจ้า เพราะว่าส้มมีเจ้าตัวนี้นี่เลย Foreo UFO นะคะ บอกเลยว่าใช้มาสักพักแล้วส้มชอบมากๆ ที่บอกว่าให้ผลลัพธ์เทียบเท่ากับการไปทำทรีทเมนต์ผิวที่คลินิกเนี่ย เพราะว่าเจ้าตัว Foreo UFO นี้นะคะ เขาสามารถที่จะปล่อยพลังงานความร้อนที่เรียกว่า Thermotherapy นะคะ แล้วก็มีพลังงานความเย็นนะคะ ที่เรียกว่า Cryotherapy นะ นอกจากนี้นะคะ ตัวเครื่องก็ยังมี T-Sonic Pulsation นะคะ เป็นระบบสั่นนั่นเองนะคะ ที่ เห็นเล็กๆแบบนี้นะ สั่นได้มากถึง แปดพัน ครั้งต่อ หนึ่ง นาทีค่ะทุกคน เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะ ซึ่งแสงแต่ละสีที่ปล่อยออกมาเนี่ย มันก็จะช่วยตอบปัญหาแก้ปัญหาผิวที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ บอกเลยว่า ดีมากๆรู้งี้ซื้อใช้นานแล้วค่ะทุกคน ซึ่งตัวเครื่องนี้นะคะ เราจะใช้เดี่ยวๆไม่ได้นะ ต้องใช้คู่กับมาร์คของเขานะคะ ซึ่งมาร์คเนี่ยบอกเลยว่ามีหลากหลายสูตรมากๆนะคะ ที่ส้มใช้อยู่นะ ก็เอ่อจะมีอยู่สี่สูตรด้วยกันนะคะทุกคน จริงๆมันมีมากกว่านี้นะ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่นะคะจะมีสี่สูตรนี้เลยนะคะ ก็อย่างตัวนี้นะคะส้มมาใช้ตอนกลางคืนนะคะ ชื่อ Call It a Night นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยฟื้นฟูผิวตอนกลางคืนได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตื่นมาก็น่าจะรู้สึก fresh อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ส้มชอบมากๆเลยนะคะ Manuka Honey นั่นเองนะ ตัวนี้เนี่ยเขานำเข้า Manuka Honey จากนิวซีแลนด์เลยนะคะ คือตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวที่ใช้แล้วเนี่ยมันจะเหมาะกับช่วงที่ส้มแบบรู้สึกว่าผิวอ่อนเพลียผิวนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอใช้ตัวนี้เสร็จปุ๊บหน้าอิ่มฟูวุบขึ้นมาเลยค่ะ เลิศเวอร์อ่ะต่อมานะคะก็ตัวนี้นะจะเป็นชื่อว่า Trimmer Freak นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีคาเฟอีนผสมด้วยนะคะ เป็นเป็น caffeine infused นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยลดการบวมใต้ตาได้ดีมาก สมมติว่าเมื่อคืนเรากินมาม่าราเมงมานะคะ เราก็ตื่นมาหน้าบวมอะไรอย่างเงี้ย ใต้ตาบวมอะไรอย่างเงี้ย ก็อันเนี้ยช่วยได้นะ แล้วก็อันนี้นะคะมันจะเป็นชื่อสูตรว่า Matte Maniac นะคะ ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่ผิวผสมผิวมันนั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะช่วย balance ผิวนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยไม่ค่อยมันมากระหว่างวันค่ะทุกคนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ดีนะ แต่วันนี้นะคะส้มก็จะมาใช้ตัวโปรดของส้มเลยละค่ะ นี่ เพราะว่าเมื่อคืนอะนอนดึกจ้าดูซีรีส์นะคะ ก็ช่วงนี้ไงกักตัวไงก็เลยแบบว่าดูซีรีส์ยาวเลยนะคะ แล้วก็หน้าบอกว่าค่อนข้างโทรมมากต้องการการอิ่มฟูของผิวต้องการการฟื้นฟูด่วนๆนะคะ ก็เลยจะมาใช้ตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่หน้าตาของเขานะคะ ก็จะเป็นแผ่นแบบนี้นี่เองนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ด้วยความที่เขาแบบล้ำมากๆนะคะ เราต้องใช้คู่กับแอปของเขานั่นเองนะคะ ก็นี่เลยเราก็ไปโหลดแอปมานะ นี่ชื่อว่า Foreo นะคะทุกคน กดเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อตัวเครื่องกับตัวแอปนะคะ ซึ่งส้มก็ทำการ pairing เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราก็เลือกนี่เลยค่ะ ยู เอฟ โอ ตรงนี้นะคะ นี่ ตึ้งนะ แล้วก็เข้ามาที่ตรง treatment นั่นเองนะ แล้วเขาก็จะบอกให้เราอะค่ะ งั้นกดข้างบนตรงนี้นะคะ กดตรงนี้ค้างไว้ได้เลย อ่า นี่นะคะ มันก็จะมีไฟติดตัวเครื่องแบบนี้นั่นก็แสดงว่าเครื่องพร้อมใช้งานค่ะทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเลือกสูตรมาร์กหน้าที่เราต้องการนั่นเองนะคะ ว่าเราต้องการที่จะเลือกสูตรไหนนะคะ อย่างที่บอกไปนะมันมีเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้ส้มก็จะเลือกสูตร Manuka Honey นั่นเองนะคะ ตัวโปรดส้มเลย อ่า อยู่นี่นั่นเองนะคะ อ่า พอเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็กด start ได้เลยนะ
Secure the U F O activated mask to your device by clipping the attachment ring into place with the Foreo logo facing up.
โอเคค่ะ เขาก็จะบอกให้เราเอาตัววงแหวนอันนี้ออกนะคะ นี่นะคะ อันนี้ห้ามทำหายเลยนะคะ สำคัญมากๆนะ หลังจากนั้นเราก็ฉีกซองมาร์กนี้ออกเลย แล้วก็นี่นะคะ ตัวมาร์กจะเป็นแบบนี้ เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ เราก็เอามาวางลงบนตัวเครื่องได้เลยนะ แต่ว่าต้องคอยดูนะคะ ทุกคนให้มันเป็น มันจะมีตรงนี้ที่ยื่นออกมานะคะ ก็คือวางให้มันลงตรงนี้เลยนะคะ ให้มันพอดีกับตัวเครื่องเนาะ เอาตัวยื่นๆนะคะ วางตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาตัววงแหวนนะคะ วางประคบแล้วก็กดลงให้ตัวแผ่นมาร์กนะคะ มันแนบสนิทกับตัวเครื่องนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะ และจะบอกว่าในเนี้ยยังเหลือตัวน้ำซอสอีกนะคะ ทุกคนเรียกน้ำซอสอะ คือมันเป็นไอตัวทรีทเมนต์นั่นแหละนะคะ ส้มก็จะชอบเอามาเติมเพิ่มนะคะ แต่จริงๆเราสามารถที่จะเอาไว้ใช้ต่อครั้งหน้าก็ได้นะคะ สามารถที่จะใช้รอบสองก็ได้นะคะ แต่ว่าส้มชอบใช้ทีเดียวให้หมดไปเลย <laughs> หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดปุ่ม สตาร์ท ได้เลยค่ะ นี่
Use a circular motion as you gently glide U F O across your face and neck, distributing mask essence evenly. Allow your mind and body to relax as red L E D and a gentle warmth prepare your skin to receive the full benefits of this revitalizing complex.
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะจะรู้สึกอุ่นๆนะ แล้วก็มันจะมีไฟ แอล อี ดี สีแดงขึ้นมานะคะทุกคน สบายผิวมากเลยอะ แล้วก็วนทั่วหน้าไปเลยนะคะ
T-sonic pulsations and thermotherapy ensure maximum absorption of mask essence, while orange L E D helps revitalize the skin for a radiant glow.
ตอนนี้นะคะก็ระบบ T-Sonic Pulsation เริ่มทำงานนะคะ จะรู้สึกสั่นๆที่ผิวค่ะทุกคน แล้วก็อุ่นๆนะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี สีเหลืองด้วยนะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวอะกระจ่างใสขึ้น ก็วนให้ทั่วหน้าแล้วก็คอด้วยนะคะ
Pulsations and heat will begin to gradually reduce, while red L E D continues working to reveal a more refined complexion.
ตรงนี้นะคะ เครื่องมันก็จะเริ่มเบาลงแล้วนะคะ ระบบสั่นเอยความรู้สึกร้อนๆนะคะ มันก็จะเริ่มเบาลงนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกเย็นผิวค่ะทุกคน เย็นสบาย
You're coming to the end of your treatment. Take a few more seconds to relax and enjoy, and prepare to feel refreshed.
นะคะ เครื่องก็เบาลง เบาลง เบาลงเรื่อยๆค่ะ
Your smart mask treatment is now complete. If you'd like, you can repeat the treatment. Otherwise, dispose of the U F O activated mask and rinse your device under running water.
ตอนนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับการทำมาส์กหน้าของเรานะคะทุกคนเห็นไหม เก้าสิบ วินาทีผ่านไปไวมากๆแล้วก็ตอนนี้อยากให้เห็นผิวค่ะทุกคนคือผิวมันอิ่มฟูขึ้นมาแล้วมันดูใสขึ้นทันทีเลยอะแค่ เก้าสิบ วิผ่านไปแค่นาทีครึ่งค่ะทุกคนนะคะแล้วก็อันนี้นะคะเราก็แกะตัว วงแหวนออกนะแล้วก็เอามาร์กออกนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็ปิดเครื่องนะแล้วก็เอาตัวเครื่องนี้นะคะไปล้างน้ำปกติได้เลยนะคะเพราะว่าตัวเครื่องนี้เขากันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะแล้วก็ล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็ผ้าเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เก็บแค่นั้นเองเลยค่ะจะบอกว่าผิวดูดีขึ้นกว่าเมื่อกี้เยอะมากนะคะนี่คือแบบว่ามันรู้สึกสบายผิวมากๆคือส้มชอบตอนที่มันเป็นโหมดปล่อยความร้อนออกมาค่ะแล้วก็มันจะช่วยรู้สึกแบบ ผ่อนคลายผิวมากเหมือนทำสปาผิวแล้วพอมันเปลี่ยนเป็นระบบความเย็นน่ะมันจะรู้สึกเย็นสบายผิวแล้วก็แบบตอนนี้คือ refresh มากๆเลยนะคะคือช่วยปลุกผิวได้ดีมากๆจริงๆนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะสูตรเนี้ยเป็นสูตรที่ส้มชอบมากๆคือดูผิวสิคะให้ผิวตอบเลยอะคือมันแบบมันดูใสขึ้นมันโกลขึ้นทันทีแล้วก็ดูอิ่มฟูด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็ถ้าเราเอามือจับผิวอย่างนี้นะมันจะรู้สึกแบบเด้งขึ้นจริงๆนะคะหลังจากนั้นนะคะก็มาบำรุงผิวกันต่อนะคะส้มก็จะใช้ตัวนี้เลยค่ะอันนี้จะเป็นเซรั่มนะคะของแบรนด์ SU:M สามสิบเจ็ด ชื่อเต็มๆนะคะก็คือ eight Miracle Power Essence นั่นเองนะคะอันนี้มันเป็น Essence บำรุงผิวค่ะทุกคนนี่ส้มใกล้น่าจะใกล้จะหมดแล้วแหละอีกประมาณไม่ถึงครึ่งก็หมดแล้วตัวนี้เป็น Essence ที่แบบว่า texture เขาอะมันก็จะดูเหมือนจะข้นนะคะทุกคนแต่ว่าพอทาลงบนผิวนะ มันซึมเข้าสู่ผิวได้ไวมากๆเลยค่ะแล้วก็ตัวนี้ส้มชอบมากๆคือรู้สึกว่าใช้แล้วว่าผิวมันแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรอะมีความยืดหยุ่นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พวกริ้วรอยเล็กๆอะค่ะทุกคนมันแบบมันตื้นขึ้นอะเหมือนมันไปเติมเต็มริ้วรอยเล็กๆของผิวเราร่องลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันตื้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยให้ผิวดูฟูขึ้นอะ เป็นตัวที่ทาแล้วดีมากแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นผิวได้ดีด้วยนะคะคือส้มเป็นคนผิวผสมนะคะคือช่วง T-zone จะมีความมันนะแต่ว่าช่วงเนี่ยกรอบหน้าตรงเนี้ยค่ะมันจะแบบแห้งอะไรเงี้ยระหว่างวันแต่พอพอใช้ตัวเนี้ยมาส้มรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันใช้ดีมากเลยอ่ะให้ผิวชุ่มชื้นดีมากๆคือผิวอิ่มฟูเด้งคือแบบชัดเจนค่ะรู้เรื่องจากนั้นนะคะส้มก็จะใช้ตัวนี้นะคะเรื่องของการนิเย่นะคะทุกคนบอกเลยว่าใช้ดีมากๆนี่ขวดที่สองแล้วนะคะอันนี้มันจะเป็นตัว Light Complete วิตามินซี Booster Serum นั่นเองนะคะ เป็นเซรั่มที่ช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใส แล้วก็ที่สำคัญเลยนะที่ส้มชอบมากๆ คือมันช่วยลดพวกจุดด่างดำรอยแดงสิวรอยดำสิวให้หายไวขึ้นนะคะ แล้วก็ ดีมากอะแล้วก็ดีมาก <laughs> คือมันดีมากจริงๆอะไม่งั้นไม่ใช้ขวดที่สองต่อแน่นอนนะคะ คือเราสามารถที่จะใช้แบบว่าเฉพาะจุดก็ได้นะ แต่ว่า ส้มทาทั่วหน้าไปเลยนะคะ ทาวนๆ ให้มันซึมเข้าผิวนะคะทุกคน ตัวนี้มันก็ซึมค่อนข้างไวเหมือนกันค่ะทุกคนนะคะ ถัดมานะคะก็จะมาลง eye cream นะคะทุกคนช่วงนี้ส้มติดใจตัวนี้มากเลยของอิปซ่านะคะ ลักษณะค่ะมันจะเป็นเนื้อเจลแบบนี้นะคะ แต่พอทาลงบริเวณรอบดวงตานะคะ มันซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้ที่ส้มชอบเลยนะ คือมันช่วยลดอาการบวม ใต้ตาได้ดีมาก คือใช้แบบ ก่อนนอนแล้วก็ตอนช่วงเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะส้มก็จะทาอย่างนี้ไปเลยนะคะ คือแค่ปาดปุ๊บอะมันซึมไปเลยค่ะทุกคน คือดีอะ เนื้อมันเบามากแล้วก็นอกจากมันจะช่วยเรื่องของการลดอาการบวมใต้ตานะ ตัวนี้เนี่ยมันให้ความชุ่มชื้นผิวรอบดวงตาได้ดีมากๆ คือสังเกตระหว่างวันได้เลยค่ะ เวลายิ้มตรงช่วงเนี้ยค่ะ มันจะไม่เป็นแบบเอ่อ ร่องริ้วรอยให้เห็นนะเออมันจะแบบมันจะดูดีกว่าปกติที่ไม่ได้ทาว่างั้นเถอะนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ ส้มก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นกันแดดนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าห้ามขาดเด็ดขาดนะคะ กันแดดเป็นไอเทมที่สำคัญมากๆ ยิ่งช่วงนี้คืออากาศร้อนสุดๆเลยนะคะ ส้มใช้ตัวนี้ค่ะทุกคน ของจองแซมมุนนะคะ ก็จะเป็น Master Class Ampoule Sun เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกนะคะ คือตัวนี้เนี่ยส้มชอบ texture เขาตั้งแต่ไปลองที่เคาน์เตอร์แล้วอะเนี่ยมันจะเป็น texture ที่ไม่เหมือนกันแดดเลยค่ะทุกคน มันจะเป็นเหมือนแอมพูอะนะคะ เนี่ย มันเป็นแบบว่าเป็นสี ขาวขุ่นๆนะ แต่พอทาไปมันก็จะซึมเข้าสู่ผิวไปเลยเห็นไหมคะ คือมันให้ความรู้สึกเหมือนเราทา skincare แล้วเนื้อมันนุ่มมากนะคะ เบาสบายผิวสุดๆเลย เนี่ย ไม่เหมือนทากันแดดเลยจ้า เติมอีกนะคะ เพราะว่ากันแดดเนี่ยส้มจะลงเยอะหน่อย นี่นะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วหน้าไปเลย มันทาง่ายมากตัวนี้ค่ะ คือทาแล้วแบบซึมเข้าสู่ผิวเลยอะยิ่งถ้าเราบำรุงผิวมาเต็มที่นะ พอลงตัวนี้สุดท้ายนะ มันซึมเข้าสู่ผิวไวมากๆ สุดท้ายนะคะก็จะทาตัวนี้ค่ะ นี่เป็นลิปบาล์มนะคะของ Pixi นะ บอกเลยว่ามันน่ารักมากๆค่ะ แต่ว่าใช้ดีด้วย ไม่ใช่ว่าน่ารักอย่างเดียว นี่นะคะก็ทาปกติเลยค่ะรอบนึงนะคะมันก็จะเป็นแบบสีชมพูนิดๆนะคะคืออ่อนมากๆแทบไม่เห็นเลยจริงๆผู้ชายก็ใช้ได้นะมันก็ให้การบำรุงริมฝีปากที่ดีนั่นเองค่ะ โอเคค่ะนั้นก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะกับ Morning Skincare Routine ของส้มนะคะว่าส้มใช้อะไรบ้างนะคะในช่วงเช้านะคะก่อนที่จะแต่งหน้าขั้นตอนต่อไปนั่นเองนะคะวันนี้ก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะก็หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ตรงนี้ให้ส้มด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดติดตามคลิปใหม่ๆของส้มนั่นเองค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย